อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราใส่ไป audition ทุกที่ที่เข้ารอบหนึ่งต่อหน้าคณะกรรมการค่ะ จะเป็นเสื้อ crop แขนสั้นแบบนี้เวลาเต้นท่าเหวี่ยงแขนอย่างเงี้ยมันจะได้เห็นแขนชัดๆ เราก็จะใส่ซับในข้างในแบบนี้ใส่สีขาวเพราะว่ามันทำให้เราดูแบบมีออร่าดูผ่อง กางเกงวอร์มสีเข้มค่ะ พอใส่สีเข้มแล้วมันทำให้เราดูสะโพกเล็กลง นี่คืออยากเตือนจริง ๆ ว่าเวลาจะซื้อกางเกงมาใส่สำหรับเต้นอะลองวอร์มใด ๆ ก่อนว่าเป้ามันจะไม่ขาดนะ อันนี้คือไม่ขาดแน่ ส่วนรองเท้าเราก็ใส่คู่นี้ค่ะ เพราะว่ามันเสริมส้นแล้วมันก็ดูสูงเวลาเต้น เคย audition เต้นแล้วขาพลิก แล้วก็เท้าหลุดออกมาจากรองเท้าเลย หลังจากนั้นก็คือไม่ใส่คู่นี้อีกเลยเลยเปลี่ยนเป็นใส่ Converse เน่ามากเลยอะทุกคน <laughs> เราก็จะหมดกังวลเรื่องเท้าพลิก เท้าหลุดจากรองเท้า เพราะว่ามันเป็นหุ้มข้อ แล้วมันก็จะไม่มีวันหลุดจากเท้าเราแน่นอน